โอ้ โอ้ละเนาะ เราเอ้ยเรากันใบซ่าพญาคางหางยาวเราเขียวเราขาวสัตว์ทออสั้นวิสกี้ความหวานแล้วเรานอกแม่ของได้เงินพ่อซื้อลงแล้วตกวงดีดีลาบสบีมาสาคันธนาเหลืองเหลืองใส่บักเฟืองมาพันกินดานอนน้ำกันเฮาจังก้อยขึ้นหำไม่แห้งยาว โอละนอ นางเอ๋ย เดี๋ยวนี้แม่น้อสาวน้อนี่แม่กาดมักสาวขั้นเสียวแท้แท้เป็นแก้วมิงเมียหมอท้องดำเปียประปัดเลือกเบียถูกสิงมาบ่มสมลงถึงคักเก้าตูตอบย้อนหอนถึงไม่ฟันไปถิ่มทองมักว่าตองแต่เข้าเก่าได้ยันบดีใจไงนี่ตามแต่นอนขึ้นสาวคำผ้าขั้นเสียวเมียคู่ผู้ประจนความรู้หมอท้องดับยันมาเทียงมันสู่เสียงทางกาสีปางแต่เงินเพิ่นใดเดือนนั้นทอนใดทุบแทกไม่ฟันคอนคนเห็นเอาคนทุกจองตัวจนสันคนดำแด่ขิงแปรปากโลตีว่ามันบ่โกสั่งโพบอนยัดคนดักสันเตียตำตาติดตีว่ามันเที่ยวทางยังบ่ไหวท่านบ้านเอาเมียเขาเทียมเงามันยากซาน้ำดากเก่าผู้ใดการใดพ่อสีสู่คนขุดต่อคนขนปองแนวเดียวเอาผู้ใดพ่อดันยัดนี้ทั้งนั้นเป็นที่เจ้าแนวเงาเป็นมิงยิงบ่เป็นกาซาผ้าเสาเก่าโตเอาผู้โกหูพังข้างจกยันมันแปะมันแงะเวียกว่าใบมังเกเอาคนเกผสมโตเปิดนายคือจะไก่พวกเพื่อนมายื้อยองยามท้องการตามขี่ผลโดโหโตมันดำคือหมีหน้าบดีหีงำหมอท้องดำยันมาดับมันเท่าเสียเฮาเสียหูบยางไปน้ำเลือนบ้านได้เพื่อนเพื่อนดูเอาผู้หูเบามวนใจยิ้ม